เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรม ทุกท่าน ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการฝึกปฏิบัติ ก็จะตอบคำถามก่อน
น้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ในความเมตตาต่อท่านสาธุชนทางบ้านเจ้าค่ะ ปุชา กราบนมัสการพระอาจารย์ขอรับ โยมเป็นคนลาวคนเดิมที่เคยถามท่านพระอาจารย์ไป แต่ท่านอาจไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันที่เคยถามไปแล้ว โยมมีเรื่องหนักใจเรื่องหนึ่งที่เป็นความหนักใจอันดับต้นๆของตัวโยมเองเลยคือ โยมอยากศึกษาพระธรรม เพิ่งหันมาสนใจทำได้ไม่นาน แต่ทำไมมันเหมือนมีสองความคิดคือ ทำไมโยมถึงมีความเกลียดพระ ใจก็ไม่รู้คือมันมีความรู้สึกขึ้น แต่อีกใจหนึ่งคือไม่อยากคิดเลย ทำไมตัวเองถึงมีความคิดชั่วๆแบบนี้ พยายามให้ไม่ให้คิดก็ไม่ได้ โยมกลัวตัวเองจะเป็นบ้า คือตอนนี้โยมคิดเรื่องนี้หนักมาก และไม่ได้เพิ่งมาเป็นแต่ความคิดนี้มีมานานแล้ว โยมเลยอยากหันมาสนใจพระธรรมเพื่อให้โยมหลุดพ้นจากเรื่องไม่ดีพวกนี้ไปให้หมด โยมถึงขั้นคิดไปไกลเลยว่า ชาติก่อนต้องเคยทำไม่ดีกับพระแน่ๆ ชาตินี้ถึงมีความคิดเกลียดพระ ในใจเหมือนมีสองร่างในตัวคนเดียว ขอท่านพระอาจารย์ได้โปรดชี้แนะโยมด้วยว่าควรทำอย่างไรต่อไปกับชีวิตดีครับ
นะ ที่เรียกว่าจิตปามาสพระนั้นนะ มันก็เป็นเรื่องของ จิตสังขารนะเป็นเสียงพูดในใจ ที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมานะ อาจจะเป็นเรื่องของ สิ่งที่เรียกว่าวิบากกรรมที่ผุดขึ้นมาก็ได้หรือเหตุปัจจัยในปัจจุบันก็ได้นะ แต่รวมความว่ามันก็เป็นเรื่องของความปรุงแต่งของใจนั่นเองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผุดขึ้นมาในชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรบังเอิญหรอกนะ ล้วนมีที่มาและมีที่ไปเสมอนะ สิ่งสำคัญก็คือการวางใจที่ถูกต้องนั่นเองนะ การ เคารพต่อวาระของธรรมชาตินะ ก็คือการยอมรับในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะ การที่เราจะยอมรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้นั้นนะ มันก็มาจากการที่เราเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องนั่นเองนะ เรียกว่ามีความเข้าใจมีความเห็นที่ถูกต้องนะ เข้าใจเรื่องกฎของกรรมนะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในชีวิตเราเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรบังเอิญเลยนะ ล้วนเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ร่างกาย ชีวิตจิตใจเนี่ย มันก็คือกรรมเก่า มันคือผลพวงจากอดีตที่ส่งต่อมานั่นเองนะ ให้เราต้องเสวย บางครั้ง มีความรู้สึกนึกคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะ มีความเดือดเนื้อร้อนใจมีความไม่สบายกายมีความไม่สบายใจ มันก็คือผลพวงที่เรียกว่าอกุศลธรรมนะเป็นวิบากกรรมที่เป็นอกุศลที่ส่งผลมา บางครั้งก็มีความรู้สึกที่ดีความนึกคิดที่ดีนะ มีความสบายกายมีความสบายใจนะ มันก็เป็นเรื่องวิบากที่ดีที่ให้ผลนะเรียกว่ากุศลธรรมที่ส่งผลมานั่นเอง ถ้าเราเข้าใจเรื่องกฎของกรรมอย่างเงี้ยนะ เราก็จะวางใจได้ถูกไม่ติดข้องกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะ สิ่งที่มันผุดขึ้นมามันก็เป็นวิบากที่ผุดขึ้นมาเป็นที่ปัจจัยปรุงแต่งที่ผุดขึ้นมานะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเจตนาเป็นตัวกรรม นะ ถ้าสิ่งที่ผุดขึ้นมาเราไม่ได้มีเจตนาที่จะคิดตั้งใจคิดตั้งใจที่จะทำมันเป็นสิ่งที่ผุดขึ้นมาของมันเองโดยธรรมชาติ มันก็เป็นเรื่องของเหตุปัจจัยที่เราต้องเสวยต้องรับรู้นั่นเองนะ ก็เพียงแค่รู้แค่รู้สึก นะ ละความยินดียินร้ายนะ บางครั้งสิ่งดีๆมันผุดขึ้นมาเราก็จะเกิดความยินดีนะพยายามดึงเข้าตัว บางครั้งสิ่งที่มันไม่ดีเกิดขึ้น สิ่งที่เราไม่ชอบใจมันจะเกิดความไม่ชอบใจมันจะเกิดพยายามปฏิเสธคือผลักออกนะ อย่างเนี้ยมีความรู้สึกนึกคิดที่ไม่ดีเราก็จะพยายามผลักออกไม่อยากคิดอย่างเนี้ย แต่ผลที่ตามมาคือมันก็เจอแรงดึงรั้งอยู่ดีนั่นเองใจเราก็จะเกิดความติดข้องเกิดความกระวนกระวาย เรียกว่าฮุบเหยื่อนั่นเองนะ เหมือนคนเขาจะตกปลาเนี่ยเขาก็จะเอาเหยื่อมาล่อนะ เขาก็ต้องเอาเหยื่อ ที่ปลา ติดใจได้นะ เห็นเข้าแล้วก็หลงฮุบเหยื่อพอฮุบเหยื่อปุ๊บมันก็เกิดความมีความเป็นขึ้นมา เรียกว่าเข้าไปพัวพันเกิดการสืบต่อนั่นเอง ตรงนี้มันจะเป็นกรรมที่เกิดขึ้นแล้วล่ะนะ แต่ถ้าเรารู้เท่าทันว่ามันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยเราไม่ได้มีเจตนาที่จะเกิดให้มันคิดให้มันปรุงมันปรุงของมันเองนะ สังขารมันก็ทำหน้าที่ของสังขารคือความปรุงแต่ง เราไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เข้าไปพัวพัน ไม่ได้ยินดียินร้ายก็เพียงแค่ ต้องมีสตินั่นเองสติจึงสำคัญมากทีเดียว ที่จะช่วยให้เราเนี่ยนะตั้งหลักอยู่ได้แล้วก็ดำเนินอยู่ในทางสายกลางนะ การปล่อยวางนี่มันไม่ได้ง่ายเหมือนการวางของนึกอยากจะวางก็วาง นะ เรื่องจิตใจเนี่ยมันต้องอาศัยกำลังสตินั่นเองที่ต้องอาศัยความฝึกฝนนะ ฝึกฝนอบรมตนเองด้วยสติปัฏฐาน 4อยู่เสมอจนมีสติที่ตั้งมั่นมันจะยั้งตัวอยู่ได้นะ แล้วเวลามันมีความรู้สึกนึกคิดที่ดีก็ตามไม่ดีก็ตามนะ ละความพอใจละความไม่พอใจมันเป็นหลักของสติปัฏฐานอยู่แล้วก็คือการวางใจที่เป็นกลางนั่นเองไม่ยินดีไม่ยินร้ายนะ ทุกอย่างล้วนเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเป็นวาระของธรรมชาติที่ผุดขึ้นมา มันเป็นวิบากกรรมที่ผุดขึ้นมา ก็แค่ยอมรับ รู้ธรรมเฉพาะหน้า เพียรสร้างเหตุที่ถูกต้องสืบไป ถ้าเราวางใจถูกเนี่ยนะปัญหาอุปสรรคมันจะพลิกเป็นโอกาสให้กับเราได้ทีเดียวนะ เนี่ยอย่างการที่เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นคนที่คิดไม่ดีอย่างเนี้ยนะ เราก็เลยพยายามนำตัวเองเข้าสู่วิถี เพื่อฝึกฝนขัดเกลาตนเองอย่างเงี้ยแหละเราพลิกมาเป็นโอกาสแล้วนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นโอกาสที่เราจะนำพา ชีวิตของเราเนี่ย ก้าวเดินอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนะ ก็เดินอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องซะนะอริยมรรคมีองค์8สติปัฏฐาน 4นำธรรมทั้ง7ประการเนี่ยมาเป็นหลักของใจมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตเพาะบ่มฝึกฝนอบรมตัวตนเองอยู่เนืองๆพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอริยมรรคมีองค์8เนี่ยแหละ คือปฏิปทาเพื่อความดับไม่เหลือแห่งกรรม นะเราจะจบทุกอย่างลงได้ก็ด้วยการเดินตามมรรควิธีที่ถูกต้องนั่นเองนะ เพราะทำความเข้าใจให้ถูก ถึงแม้ระหว่างเดินทางมันจะมีแรงส่งเก่าๆผุดขึ้นมา ก็เข้าใจยอมรับเคารพต่อวาระของธรรมชาติว่าทุกอย่างมันก็ผุดขึ้นมาตามเหตุตามปัจจัย นะเราก็เพียรสร้างเหตุที่ถูกต้องอยู่เนืองๆ นะก้าวเดินอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเรื่อยไป การวางใจที่ถูกต้องจึงสำคัญมากทีเดียว นะถ้าวางใจถูกมันก็ดำเนินได้ถูกต้อง ถ้าวางใจผิดมันก็ไปกันผิดทางนั่นเองนะเพราะฉะนั้น มีอะไรที่ติดขัดขึ้นกับชีวิตเนี่ยทำความเข้าใจให้ถูกต้องเสียก่อนนะ สิ่งอย่างเงี้ยอย่างประเด็นนี้นั่นผุดเมื่อ ถ้าเราวางใจไม่ถูกเราก็จะไปติดข้องโอ้เราเป็นคนไม่ดีคิดปามาส มันก็จะไปต่างๆนานาแต่ถ้าเราวางใจถูกอ๋อมันก็เป็นเรื่องของวิบากเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยเป็นเรื่องของวาระที่ผุดขึ้นมาก็ยอมรับว่า มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเสวยนะ แล้วเราก็เพียรสร้างเหตุของเราต่อไปไม่ไปติดข้องกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเราไม่ได้มีเจตนาที่จะคิดไม่ดีเนี่ยมันเป็นผลที่ผุดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เราจะไปห้ามให้มันเกิดมันก็ไม่ได้ มันมีเหตุจะเกิดมันก็ต้องเกิด เมื่อมันเกิดมันก็เกิดขึ้น เมื่อมันตั้งอยู่มันก็ตั้งอยู่เมื่อมันดับลงมันก็ดับลงไป ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามใจของเราหรอกมันเป็นไปตามวาระของธรรมชาติมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนั่นเองถ้าเราวางใจไม่ถูกเราก็จะติดข้องกับสิ่งต่างๆเรื่อยไป อย่าว่าแต่สิ่งที่ไม่ดีเลยสิ่งที่ดีเราก็ไปติดข้อง แต่ถ้าเราวางใจได้ถูกต้องทำความเห็นให้ตรง มันจะไม่ติดข้องเรียกว่าวางใจเป็นกลางนั่นเองนะเพราะฉะนั้นการวางใจสำคัญมากเมื่อวางใจถูกก็จะดำริได้ถูกต้อง เมื่อดำริถูกก็จะลงมือปฏิบัติลงมือก้าวเดินอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ผลย่อมถูกต้องโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
น้อมกราบท่านพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงเจ้าค่ะ ช่วงก่อนที่โยมจะมาเป็นลูกศิษย์ปฏิบัติตามท่านพระอาจารย์นั้น เคยไปทำบุญและฟังธรรมกับพระสงฆ์ท่านหนึ่ง ซึ่งท่านมากรุงเทพในระยะสั้นๆ โยมไปสม่ำเสมออยู่หลายครั้งรู้สึกซาบซึ้งในธรรมที่เรียบง่ายและธรรมดา หลังจากนั่งฟังธรรมไปได้ 2-3 อาทิตย์ วันหนึ่งรับรู้และรู้สึกว่าใจมันขยายออกเปิดออก มันรู้สึกเต็ม เหมือนใจดีใจเต็ม แล้วก็รับรู้ถึงความคลายออกอย่างชัดเจน เป็นครั้งแรกในชีวิตทั้งที่ว่าไม่รู้คืออะไรเจ้าค่ะ จากนั้นอีกวันขณะนั่งฟังธรรมมันรู้สึกโฟรื่นไหลเหมือนธรรมะจากท่าน ไหลเข้ามาสู่ใจเรา เหมือนอยากได้ยินไปเรื่อยๆไม่อิ่มไม่เบื่อเลยเจ้าค่ะ ส่วนการปฏิบัติตามท่านพระอาจารย์เป็นไปตามลำดับได้ดีเจ้าค่ะ เคยเข้าถึงความบริสุทธิ์ได้ดี ส่วนช่วงนี้เข้าได้บ้างไม่ได้บ้าง ส่วนในชีวิตประจำวันมีสติดีเจ้าค่ะ สงบนิ่งมีความสุขใจดีเจ้าค่ะ มองโลกเปลี่ยนไปเห็นแต่โทษภัยของวัฏสงสาร หลงโลกน้อยลงชัด ไม่สามารถกลับไปหลงโลกได้แบบเดิมแล้วเจ้าค่ะ โยมอยากกราบเรียนถามพระอาจารย์สองคำถามเจ้าค่ะ คำถามแรกสภาวะนี้ที่รับรู้ว่าใจขยายออกกว้างออก ใจเต็มและสัมผัสการคลายออกชัดเจนตอนนั้นคือสภาวะอะไร ใช่วิปัสสนาญาณไหมเจ้าค่ะ
มันก็เป็นผลจากการที่เรามีความเพียรนะเป็นประจำสม่ำเสมอนั่นแหละนะ หลายคนจะรู้สึกได้ว่านะเวลาเราฝึกปฏิบัติไปนะ จิตยิ่งมีความลึกซึ้งลงไปนะการฟังธรรมในแต่ละครั้งมันจะให้ความรู้สึก ที่แตกต่างกันไป นะ ความเข้าใจในธรรมความรุ่มลึกในธรรม ย่อมแตกต่างกันไปตามภูมิจิตภูมิธรรมที่เราหยั่งถึงนั่นเองนะ อย่างที่เรียกว่าความสงบเนี่ยนะ คำสั้นๆธรรมดาเนี่ยนะ แต่มีความลึกซึ้งประดุจห้วงน้ำในมหาสมุทรทีเดียวนะ ผู้ที่หยั่งลงระดับไหนก็ย่อมเข้าถึง ย่อมเข้าใจในระดับนั้นๆนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นผลจากการที่เรามีความเพียรฝึกฝนเป็นประจำสม่ำเสมอนั่นเอง ธรรมะย่อมเข้าสู่ใจเราฟังธรรมเราย่อมซาบซึ้งกินใจในเข้าถึงรสพระธรรม โดยลำดับลำดานั่นเองนะ ลองปล่อยใจให้ไหลไปกับโลกสักพักไม่ปฏิบัติไปฟังไม่เหมือนเดิมอีกแล้วมันจะตื้อๆมันจะตื้นๆแต่ถ้าเราเพียรปฏิบัติเรื่อยไปชำระตนเองเรื่อยไปจิตยิ่งมีความลึกซึ้งมีความแยบคายในธรรม ลองไปฟังเดี๋ยวมันให้ความรู้สึกกัน ลึกซึ้งต่างกันมากทีเดียวนะ โลกเปลี่ยนก็เพราะใจเราเปลี่ยนใจเราเปลี่ยนก็เพราะว่าเราเป็นผู้ที่มีความเห็นให้ตรง นำตัวเองเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนั่นเอง
คำถามที่สองและช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาประมาณวันที่ 15-20 สิงหา รับรู้ถึงกระแสพลังงานที่ไม่ดีหลายวัน ทำให้รู้สึกมึนหัว รู้สึกหนักๆ ถ่ายท้อง รู้สึกเหมือนตัวร้อน มีความร้อน พอวัดไข้กลับไม่มีไข้ เจ็บคอนิดหน่อย ปวดเมื่อยไม่สบายตัว เป็นแค่บางช่วงในระหว่างวันไม่ได้เป็นตลอดวันเจ้าค่ะ อยากนอนเยอะๆ กินยาก็ไม่ดีขึ้น ตรวจโควิดตลอดก็ไม่ได้เป็น ไม่มีอาการไอหรือเป็นหวัด และปฏิบัติตามท่านพระอาจารย์แทบไม่ได้เลยเจ้าค่ะ และเพิ่งไปรับเป็นเพื่อนในโซเชียลมีเดียคนหนึ่ง ซึ่งเคยรู้จักกันสมัยก่อน พอเข้าไปดูรูปเขารับรู้ถึงกระแสที่ไม่ดีชัดขึ้น พอวันเสาร์ตัดสินใจบล็อกเขาไปอาการที่เป็นก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนหายไปเลย ตอนนี้อาการหายไปแล้วเจ้าค่ะ เริ่มปฏิบัติเข้าสภาวะ ตามท่านพระอาจารย์ได้ดีขึ้นแล้วเจ้าค่ะ โยมอยากสอบถามว่า แม้กระทั่งการเป็นเพื่อนกับบางคนในโซเชียลมีเดีย เราก็สามารถสัมผัสกระแสพลังงานที่ไม่ดีและมีอาการต่างๆได้ไหมเจ้าคะ
ก็เป็นกระบวนการเรียนรู้นั่นเองนะ ทุกอย่างนั้นมีสองด้านเสมอนะ ตอนที่เรายังไม่ฝึกปฏิบัตินะเราก็หลงไปกับโลกนะรับซึมซับสิ่งต่างๆในโลกมา ของหนักของร้อนต่างๆก็ยังไม่รู้ตัวนะ พอถึงวันนั้นอาจจะรู้สึกได้ว่าตัวเองเนี่ยมีเรื่องหนักๆในหัวเยอะคิดเยอะ แต่เมื่อสนใจการฝึกปฏิบัติเริ่มเพียรฝึกปฏิบัติชำระซักฟอกจิตใจอยู่เนืองๆเริ่มรู้จักเรียนรู้ที่จะวางของหนักของร้อนลงนะ ฝึกไปถึงจุดหนึ่งกายเบาจิตเบาจิตมีความละเอียดปาณีตลำดับก็รับรู้สภาวะที่ปาณีตรับรู้สภาวะที่ความลึกซึ้ง ได้โดยลำดับลำดา จิตที่เบาจิตที่ใสจิตที่มีความละเอียดมีความประณีตนั้นนะก็จะสัมผัสสิ่งต่างๆได้ง่าย เหมือนร่างกายเราเนี่ยมันต้องสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยมาผิวหนังมันจะทำหน้าที่ทำภูมิคุ้มกันให้เราทนร้อนทนแดดทนฝนทนการสัมผัสต่างๆแต่บางคนเนี่ยเวลา รักษาเนี่ยต้องเข้าถึงห้องปลอดเชื้อทีเดียวนะเรียกว่ามันช่วงที่ร่างกายอ่อนแอไม่มีภูมิคุ้มกันเนี่ยนะ จะไปสัมผัสอะไรหนักๆแบบนั้นไม่ได้เลยทีเดียวนะ การเข้าถึงสภาวธรรมที่ละเอียดก็เช่นกันนะ เวลาจิตมันเบามันใสมันสงบมันปาณีตเนี่ยมันรับรู้สภาวธรรมพลังงานที่ดีได้ลึกซึ้ง แต่ในทางกลับกันถ้าเรามีจิตที่เบาที่ใสที่ปาณีตแบบเนี้ย ไปสัมผัสโลกที่เป็นพลังงานที่ร้อนที่หนักมันก็จะสัมผัส ได้เต็มๆเช่นกัน ผลที่ตามมาคือเครื่องเราจะรวนง่ายใจเราจะรวนง่าย เวลาเราไปสัมผัสคนที่เขากำลังโกรธความโกรธมันก็พุ่งพล่านเข้ามาในใจของเรา เวลาเราไปสัมผัสคนที่เขากำลังเครียดความเครียดก็เข้ามาพุ่งพล่านในใจของเรา มันก็จะเริ่มรู้สึกว่าเราก็ใช้ชีวิตยากละเครื่องมันรวนง่ายทีเดียว นะเพราะฉะนั้นนะ การปฏิบัติไปถึงจุดหนึ่งมันจึงต้องรู้จักวิธีของการเดินสภาวธรรม การอยู่ในวิหารธรรมที่เหมาะสม เวลาที่เราต้องสัมผัสโลกเราก็ต้องลดระดับสภาวธรรมลงมาให้อยู่ในระดับที่มันพอสัมผัสโลกได้พอนึกคิดปรุงอ่านได้ เวลาเราว่างจากกิจการงานไม่ต้องสัมผัสโลกเราก็สามารถเข้าสู่สภาวะภายในที่ลึกซึ้งได้ นะการฝึกเรื่องความชำนาญในสมาธิเรื่องวสี มันจึงช่วยให้เรา balance การใช้ชีวิตระหว่างทางโลก และทางธรรมได้นั่นเองนะ แต่เมื่อเราฝึกไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยผลจากการที่เราชำระซักฟอกจิตใจ ให้กิเลสมันเบาบางลงเรื่อยๆเนี่ย มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วว่าวิถีจิตมันจะคอยลอยขึ้นสูง เมื่อวิถีจิตมันลอยขึ้นสูงสภาวะมันย่อม เข้าสู่ความปราณีตโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ถึงแม้เราจะพยายามลดระดับถอยลงมาเนี่ยแต่โดยธรรมชาติของวิถีจิตที่มันลอยสูง สภาวะมันก็จะเข้าสูงอยู่แล้ว ผลที่ตามมาก็คือถ้าเราฝึกปฏิบัติไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย หนทางสายกลางนั้นนะ ในทางโลกแล้วมันก็จะแคบลงแคบลงเรื่อยๆนั่นเองนะ เพราะโลกมันเป็นของหนักโลกมันเป็นของร้อนนะเราจะต้องสัมผัสโลกได้น้อยลงนั่นเองเพราะว่าไปสัมผัสแล้วมันก็เร่าร้อนมันไม่สงบเย็นเหมือนดังเคยนั่นเอง ผลที่ตามมาคือหนทางทางโลกจะแคบลง แต่ถ้าเราก้าวต่อไปนะ ด้วยหนทางทางโลกที่มันแคบลงเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับทางธรรมมากกว่าเนี่ย หนทางทางธรรมกลับเปิดกว้างออก เข้าถึงโลกภายในที่มันลึกซึ้งโดยลำดับลำดานั่นเองนะ มันก็จะเป็นวิถีของเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าวิถีของสมณะนั่นเอง แท้ที่จริงแล้ววิถีสมณะเนี่ย มันไม่ได้จำกัดเฉพาะนักบวชเท่านั้นเนี่ย ฆราวาสก็เข้าถึงวิถีสมณะได้เพราะว่าวิถีสมณะที่แท้มันเป็นเรื่องของจิตใจที่เข้าถึงความสงบเข้าถึงความระงับนั่นเองนะ การที่เราจะเข้าถึงความสงบระงับก็มาจากการที่เรา ลดการสัมผัสโลกลงลดการสัมผัสของหนักของร้อนลง มันเป็นไปโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นนะ การปฏิบัติถ้าถึงจุดหนึ่งมันก็จะถูก ทำให้เราลดการสัมผัสนะ สื่อโซเชียลสิ่งต่างๆเราจะลดการสัมผัสลงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว นะเพราะว่ากระแสในโลกมันล้วนเป็นของหนักของร้อนอยู่แล้วนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็ให้เรียนรู้สิ่งที่การที่เกิดขึ้นนะ แล้วเราก็ balance การใช้ชีวิตถ้า เรายังรู้สึกว่าเรายังให้น้ำหนักทางโลกมากอยู่ เราก็ balance ระหว่างทางโลกกับทางธรรม ให้มันสมดุลกัน สมดุลระหว่างภายในสภาวธรรมกับสมดุลกับการใช้ชีวิตภายนอกในเรื่องของกายภาพก็ balance ได้ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเรา รู้สึกว่าโลกเนี่ย ไม่ได้สำคัญกับเรามากแล้วเราพร้อมที่จะวางลงแล้วเราอยากจะให้น้ำหนักทางธรรมมากกว่า มันก็เป็นวิถีโดยธรรมชาติอยู่แล้วที่ผู้ที่จะพ้นออกจากโลกมันก็ต้องละวางสิ่งต่างๆลง โดยธรรมชาติอยู่แล้วนั่นเอง